สวัสดีค่ะ เพนนีมาพร้อมกับเสื้อลูกไม้เนื้อนุ่มนะคะ คุณลูกค้า เพนนีวันนี้นำไซส์ M มาสวม รีวิวให้ชมนะคะ ไซส์ M อก 37 ครึ่งถึง 38อะค่ะ คุณลูกค้า เนื้อผ้าจะมีความยืดหยุ่นเพิ่มได้เล็กน้อยนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลว่า ต้องเปลี่ยนไซส์ไหมไม่ต้องนะคะ คุณลูกค้าทรงแขน3ส่วนนะคะ ช่วงไหล่ยกเล็กน้อยนะคะ นี่นะคะ ทรงคอกลมค่ะ แต่งทิมลูกไม้นะคะ ที่รอบคอแล้วก็ที่ขอบแขนให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า สีที่เพนนีใส่สีเขียวนะคะ คุณลูกค้ามีซับในเย็บติดให้นะคะ ด้านข้างนะคะ ทรงแขนพองใส่สบายๆค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะมีกระดุมให้2เม็ดนะคะ คุณลูกค้า ด้านหน้ามีการเซาะ ลูกไม้นะคะ เป็นทำเป็นทรงวีจะทำให้รูปร่างเราดูเพรียวค่ะ แล้วทำเป็นทรงตรงด้วยนะคะ แล้วก็มีการเย็บ ทิมกด ให้เกิดความสวยงามอะค่ะ คุณลูกค้า ใส่สบายๆค่ะ สีเขียวตอนนี้มีไซส์38 40 และ 44 นะคะ รุ่นนี้ทำมา 5 ไซส์นะคะ คุณลูกค้า 36 38 40 42 และ 44 3 สีค่ะ สีเขียว สีส้ม อมแดง แล้วก็สีดำสักครู่นะคะ ทั้ง 3 สีใส่ออกงานได้เลยนะคะ คุณลูกค้า สีส้มอมแดงนะคะ สีไม่ฉูดฉาดมากนะคะ คุณลูกค้า ไปใส่แมทคู่กับสีดำ สีขาว สีครีมได้เลยค่ะ คุณลูกค้า สีดำนะคะ สีดำนี่ เวลามีงาน สีดำจะเป็นอะไรที่หายาก เรียนเชิญนะคะ ซื้อเก็บไว้บ้างเผื่อบางครั้งมีความจำเป็นนะคะ นี่นะคะ รอบคอเป็นทรงคอกลมคอไม่ได้ชิดมากนะคะ คุณลูกค้า และมีการแต่งทริมนะคะ อันนี้ก็คือการเซาะ เป็นการเซาะนะคะ ลูกไม้ ตัดสลับกันนะคะ กับ ลายผ้าลูกไม้ ลายผ้าลูกไม้จะประมาณนี้นะคะ คุณลูกค้า มีความยืดหยุ่นเล็กน้อยอะค่ะ มีความเงานิดๆอะค่ะ คุณลูกค้า อันนี้นะคะที่ว่าเรียกเป็นทิม ลูกไม้นะคะ ที่เราเย็บกดอะค่ะ สีก็จะเป็นสีเดียวกันกับเนื้อผ้านะคะ ใส่ได้ทั้งกางเกงและกระโปรงอะค่ะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าจะนำไปแมทคู่กันกับผ้าซิ่นก็ได้นะคะ สวยและเรียบร้อยดูดีด้วยค่ะ คุณลูกค้า ใส่ได้หลายโอกาสด้วยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า TikTok สั่งซื้อที่นี่ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์บันทึกโพสต์ แชร์โพสต์ให้ด้วยนะคะ น้อมรับทุกออเดอร์ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ